สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวสิไปส่งมอบรถนะครับ เจ้าช้างน้อย KX 033วันนี้นะครับ กับ ทีมงานขนส่งขั้นเทพแล้วก็ช่างบริการนะครับ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับขับฟรี 3 เดือนฟรีดาวน์ครับฟรี 3 เดือนกับคูโบต้าเจริญชัยครับ บรรยากาศ ท่าน ตอนนี้ลูกค้าก็ โทรมาเรียงแล้วนะครับ เลิก9 โมง 9:30โอ้ เงียบเหงาแท้ ดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ย นี่ครับรถไฟไปเบิดแล้วครับเหลือบ่หลายครับช่วงนี้ เอา กำลังเอารถขึ้นครับ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า น้องชายมาแล้วครับ น้องยงครับ มื้อนี้บรรยากาศสดๆครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านลูกค้าครับว่าอันไหนบอกเพิ่นได้ว่าด่วนหน่อย เพราะว่า มันบ่ทันปุ๊บนี่บ่ได้เพราะว่าลูกค้ามีเลือกครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเจ้ายูหาหานะครับทรงอยู่ น่าจะเป็นน้องมัวฮี่พี่บุญนะครับเนาะ เป็นรถหน่วยงานครับ เซลล์เล็กจะไปส่งช่วงบ่าย นี่นะมึงกี้ก็มาเลย <laughs> โอเคครับเตรียมความพร้อมกันแล้วครับตอนนี้ ครับผมตอนนี้เซลล์นุ๊กนะครับก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็เป็นกลุ่มผู้รับเหมาทั่วไปนะครับมีรถขุดใหญ่รถดำแล้วก็ รถเกี่ยว รถแทรกเตอร์นะครับ ตอนนี้ น้องไส้นะสิฮอดแล้วนะครับตอนนี้ เห็นแต่หัวไวๆตั้งผล ครับผมก็ ถือว่า เวลาเป๊ะนะครับ 9:30 น.นะครับฮอดบ้านลูกค้า เดี๋ยวให้น้องแท่งหัวเข้าไป ข้างหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้พอกับคุณลูกค้านะครับว่า จะได้ โปรโมชั่นนี้ยังนะครับ นี่ มาแล้ว น้องชายสุดที่รัก แท่งหัวเข้าไปครับ แท่ง เจ้าช้างน้อยนะครับ KX 033-4 AC Kit นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดกับ นุกนะครับเซลล์นุกจัดให้เซลล์นุกจัดหนักครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศสดๆครับมาหอดบ้านพ่อแล้วนะครับ โอ้เป๊ะแห้ง โอ้ แน่นอนแห้งน้องชาย บู๊ อุ้ย
ไหนบ่เกินบอกแล้ว
เออธรรมดาละเนี่ยเสี่ยเอ็มมันทาอยู่พุ่นเออ เอา โว้ ถือว่า
รถเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราเขาที่มาให้
<laughs> เออ
เขาแล้วว่ะ
มื้อนี้ก็เป็น
เราเขาก็เบียร์แล้วว่ะ
เป็นเคสเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าจัดให้เสี่ยเอ็มนี่คือ เร่งด่วนเลยนะครับเป็นพิเศษเลย
สดเลย
นะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะครับสำหรับเซลล์นุกนะครับ ส่งมอบอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้งานหลายนะเสี่ยเอ็มมา งานหลายบ่น้อง
พอดีครับ ออกงานมา
ว่า เดี๋ยวเสี่ยแม็กสิแซวเล็กหน่อย
เดี๋ยวจะไปอย่างงาน
บรรยากาศสดๆครับทั้งผลพ่อเราก็ ถ่าต้อนรับอยู่นะครับ ก็ถือว่า เป็นโปรโมชั่นร้อนแรงนะครับฟรีดาวน์ครับฟรี3 เดือนนะครับ บรรยากาศสดๆหลังจากที่นุกมาเยี่ยมลูกค้าได้ เกือบ2 ปีแล้วนะครับก็ได้คุณพ่อคุณแม่ก็วางใจนะครับให้เขาดูแลอีกเทื่อหนึ่ง พา FC มาเบิ่งบรรยากาศ การส่งมอบนะครับ ก็เรียกว่าบรรยากาศส่งมอบความสุขส่งมอบ ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับจาก K03 ตอนนี้ ทางช่างรถขุดก็กำลังเดินทางมานะครับเนาะ แม่เราก็ ให้ลูกค้ามันเจิมรถก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเซลล์นุกจังสิอธิบายเทื่อเดียวนะครับเพราะว่า ซึ่ง โปรโมชั่นนะครับก็เป็นโปรพิเศษ ฟรีดาวน์ครับฟรี3 เดือนนะครับ นะครับบรรยากาศสดๆ FC สวัสดีนะครับแม่จิราพรนะครับเนาะแม่เนาะสบายดีแม่ วันนี้เซลล์นุกนะครับหลังจากที่ บ่ได้พ้อกับแม่2 ปีแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ตอนนั้นเอาU55มาให้ลองเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังตัดสินใจบ่ทันได้เพราะว่าพ่อบอกว่าให้ท่าอีกจักหน่อย
ค่ะ
โอ้แต่ว่าก็ เมื่อไปดูงานแล้วมันก็จะเป็น3 ตันเนาะแม่เนาะ
แม่น
ว่ามันจะตอบโจทย์กว่าเพราะว่า
ของโครงงาน
ครับเขาได้งานหยังก็แม่งานวางท่อ
งานวางท่อค่ะ
อ๋อ ครับผม
รับเหมาก็รับจ้างทั่วไปเนี่ยค่ะว่างท่อว่างหยังเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
งาน เกี่ยวกับ
อบต
อบต
ครับซึ่งส่วนนี้ก็ถามว่างานนี้หลายแต่ว่ารถมันก็บ่ค่อยมีรุ่น3ตัน
มีค่ะ
ครับมื้อนี้ก็เซลล์นุกก็ดีใจนะครับเพราะว่าแม่เป็นลูกค้าเก่ารถเกี่ยวรถแทรกเตอร์นำนะครับเนาะแล้วก็มีรถขุดใหญ่นะครับยี่ห้ออื่นเป็น รถ120ครับแล้วก็มีรถดำซึ่งแม่ก็รับเหมามาโดยตลอดนะครับนุกก็ได้ติดตามแต่ดีใจที่แม่โทรกลับมานะครับมาให้รายละเอียดซึ่งโปรโมชั่นเนาะแม่เนาะฟรีดาวน์ครับฟรี3เดือนนะครับนี่ครับเป็นโปรพิเศษที่ว่า ครับก็ขอบคุณแม่หลายครับมื้อนี้นุกก็
ค่ะ
ดีใจนะครับหลังจากนี้ก็มาเยี่ยมเรื่อยๆเนาะแม่เนาะครับขอให้แม่ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะแม่เด้อ
ค่ะ
ครับผมมื้อนี้นกได้มาส่งมอบแล้วครับต่อไปก็จะเป็นการอธิบายการบำรุงรักษาเบื้องต้นเนาะแม่เนาะครับผมขอบคุณแม่หลายครับขอบคุณครับ ขอบคุณแม่จิราพรนะครับเดี๋ยวนกพาไปเบิ่งบรรยากาศของ
มันมีแผ่นกรองอยู่ตัว
ทีมงานครับ ช่างปะ นะครับ บรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ก็ในการส่งมอบของเซลล์นุกนะครับเนาะ ก็ฝากคุณลูกค้าไว้นำนะครับออกก่อนรวยก่อนเซลล์นุกจัดให้เซลล์นุกจัดหนักนะครับกับเจ้าช้างน้อย KX033 นะครับสำหรับวันนี้ ใครที่สนใจโปรโมชั่นรถขุดคูโบต้านะครับตั้งแต่ 1.7 ตันจนถึง 8 ตัน นะครับกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับฟรี 3 เดือนนะครับ แล้วก็สำหรับ ใครนะครับที่สนใจทดลองขับหรือว่าตัดสินใจ ยังไม่ได้นะครับอยากปรึกษาทางที่ปรึกษาขายก่อนนะครับก็ สอบถามกันเข้ามาหลังไมค์ได้นะครับเซลล์นุกรอให้บริการอยู่เราขายส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปด้วยกับบรรยากาศอันแสนอบอุ่นกับการส่งมอบเจ้าช้างน้อย KX003 ตู้แอร์ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ